นี่คุณมาทำอะไรตรงนี้เนี่ย
พี่ไฟ พี่เข้าไปทำอะไรใต้โต๊ะอะ
อ๋อคือพี่
มีอะไรอยู่ในนั้นเหรอคะ
คือพี่กำลังหา นี่อยู่ไงคะ แต่งงานกับพี่นะ
แต่งค่ะ ถ้าหนูไม่เห็นว่ามีผมผู้หญิงคนอื่นอยู่ใต้โต๊ะ พี่ไฟ นี่พี่ซ่อนชู้ไว้ใต้โต๊ะเหรอ พอกันทีจะไม่มีงานแต่งอะไรทั้งนั้น
เยลลี่เดี๋ยวก่อนดิเยลลี่เยลลี่ นี่หยุดเลยนะ
ปล่อยฉันนะฉันเจ็บมือ
คุณทำแบบนี้ทำไมอ่ะแฟนผมเข้าใจผิดหมดแล้วเนี่ย เราสองคนรักกันมากเลยนะ
ถ้าเขารักคุณจริงเนี่ย ทำไมเขาถึงขโมยแหวนของคุณไปล่ะ
อยู่ๆแหวนก็หายไปจากกล่อง เหมือนที่อยู่ๆผู้หญิงคนนี้ก็โผล่มา มานี่เลยเธอเป็นคนที่ทำให้ผมตาสว่าง ในความรักของผม
ไฮ วันนี้ฉันหลอกไอ้โง่ได้มาเพิ่มอีกหนึ่งตัวด้วย คุณว่าแหวนวงนี้สวยไหม
ขอดูหน่อยนะ คุณรู้ปะ แหวนวงนั้นผมใช้เงินเก็บทั้งหมดที่มีเพื่อซื้อมันเลยนะ แหวนเพชรล้อมทั้งวง ซึ่งหมายถึงความรักที่ผมจะมีให้เธอตลอดไป แต่มันคงไม่ใช่ตลอดไปสำหรับผมแล้วล่ะ ฉันให้ราคาเนี้ยโอเคไหม
โห ได้เยอะขนาดนี้เลยเหรอ คุ้มแล้วที่เสียเวลาหลอกให้มันรักอยู่ตั้งนาน พี่จิ๋ว
คุณ ฉันผิดเองอะ
ไม่หรอก เธอคงไม่ได้รักผมตั้งแต่แรกอยู่แล้วอะ ผมคงทำอะไรไม่ได้แล้ว
ทำได้สิ
แค่ไม่กี่วิ ความรักทั้งหมดก็หายไปจากหัวใจของผม เหลือไว้แค่ความว่างเปล่าและความเจ็บปวด จนผู้หญิงแปลกหน้าคนนี้กลับมาจับมือผมอีกครั้ง คุณเอามันมาได้ไงอะ เดี๋ยวนะ ผมของคุณ
ฉันไปขายผมมาได้เงินมาเยอะเลยนะ
คุณน่าจะเก็บเงินไว้ใช้เองมากกว่านะ
ไม่เป็นไรหรอก ยังไงเนี่ยฉันก็เป็นแค่คนไร้บ้าน ฉันไม่จำเป็นต้องใช้เงินเลย นอนก็นอนข้างถนน กินก็กินของเหลือจากคนอื่น แต่ส่วนคุณอะคุณต้องกลับไปหาคนที่คุณรัก แล้วก็เอาแหวนวงนี้ไปให้เธอซะ
ถ้าคุณอยากให้ผมกลับไปหาคนที่ผมรักอะ งั้นผมขอเลี้ยงข้าวคุณสักมื้อได้ไหมผมจะพาคุณไปร้านอาหารหรูๆเลยนะ
ไม่ต้องหรอกคุณ คนพวกนั้นอ่ะเขาไม่ชอบให้คนแบบฉันน่ะไปเดินใกล้ๆเขาหรอก คือปกติแล้วเนี่ยฉันก็ชอบแอบอยู่ใต้โต๊ะแล้วก็รอกินของเหลือจากคนอื่นเขาไง
ไปกับผม จะไม่มีใครกล้าทำแบบนั้นกับคุณแน่
เอ๊ะคุณเดี๋ยวก่อนฉันว่าฉันไม่ไปดีกว่า
เอ้าทำไมอะ
ก็ ฉันไม่อยากใส่ชุดแบบนี้ไปกินข้าวกับคุณอ่ะฉันไม่อยากให้คนอื่นต้องมามองฉันด้วยสายตาที่รังเกียจ
งั้นคุณรอตรงนี้แป๊บนึงนะห้ามหนีไปไหนจนกว่าผมจะกลับมา
เอ้ยนี่มันอะไรของคุณเนี่ย
ผมว่าเธอดูไม่เหมือนผู้หญิงคนอื่นเลย เธอพิเศษสำหรับผมมาก ผมเลยอยากลองทำอะไรพิเศษพิเศษเพื่อเธอสักหน่อย
คุณนี่คุณทำอะไรเนี่ย
ก็คุณบอกว่าไม่อยากไปที่ร้านไงผมก็เลยยกร้านมาหาคุณแทนเป็นไงเท่ปะ
คุณจะทำแบบนี้ทำไมเดี๋ยวคนอื่นเขามาเห็นเข้าเนี่ยเขาก็แปลกใจหรอก
เอ้าก็ต้องแปลกใจอยู่แล้วสิเพราะไม่มีใครทำแบบผมได้หรอก <laughs> ขอไว้ด้วยครับ ไหนคุณลองแนะนำตัวดูสิว่าคุณเป็นใครมาจากไหน ผู้หญิงคนนี้ไม่มีเงิน ไม่มีบ้าน ไม่มีแม้แต่ครอบครัว เธอไม่มีอะไรสักอย่าง แต่ผมรู้สึกได้ถึงเสน่ห์ และความอบอุ่นจากเธอ เหมือนเธอทำให้หัวใจของผมกลับมาเต้นได้อีกครั้งหนึ่ง ผมหยุดมองเธอไม่ได้เลย แม้แต่วินาทีเดียว คุณ ผมมีอะไรจะให้คุณด้วย นี่
เออนี่คุณเอาแหวนมาให้ฉันทำไมอะ แหวนเนี้ยคุณก็ต้องเอาไปให้ผู้หญิงที่คุณรักสิ
ไอ้นี่โง่ซ้ำโง่ซ้อนจริง
คุณเสียสละสิ่งที่มีค่าที่สุดแล้วก็ดูแลมันเป็นอย่างดีเพื่อผมเลยนะ ผมก็แค่อยากรู้จักคุณเพิ่มขึ้นนะ
คุณ ฉันขอโทษนะคะ จริงๆแล้วเนี่ย ฉันเป็นคนช่วยแฟนคุณเพื่อหลอกคุณเองค่ะ
อะไรนะ
นี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะคะ ฉันต้องจูบกับผู้ชายทุกครั้งเวลาที่เขาขอเธอแต่งงาน เพื่อที่เธอเนี่ยจะได้หาเหตุผลเลิกกับเขาแล้วหลังจากนั้นน่ะ เธอก็จะขโมยแหวนไป เธอจ้างให้ฉันทำแบบนี้ค่ะ
นี่ไม่ใช่เรื่องจริงใช่ไหมคุณกำลังล้อเล่นอยู่ใช่ไหม
ฉันก็แค่หาเงินมาซื้ออาหารกินเพื่อประทังชีวิต ฉันก็เกลียดตัวเองเหมือนกันที่เป็นแบบเนี้ย แล้วพอยิ่งมาเจอคนดีๆแบบคุณฉันก็ยิ่งรู้สึกผิดจนฉันไม่อยากจะทำแบบนี้อีกคุณคะฉันขอโทษนะคุณให้อภัยฉัน
นี่แหละค่ะคุณตำรวจคนนี้แหละค่ะ
คุณถูกจับแล้วครับ
จับฉันทำไมคะ
นางขอทานคนนี้มันขโมยแหวนฉันไปค่ะ
ไม่ใช่นะคะฉันไม่ได้ขโมยนะคะคุณตำรวจ
งั้นให้ความร่วมมือในการตรวจค้นด้วยนะครับยกมือขึ้น
นี่ไงคะคุณตำรวจนี่ค่ะแหวนฉัน
เกิดเรื่องอะไรขึ้นเหรอครับ
คุณเป็นใครเนี่ย
เขาเป็นแฟนฉันเองค่ะคนนี้แหละค่ะที่เขาให้แหวนกับฉัน
เดี๋ยวนะครับ ผมไม่รู้จักคุณนะครับ ยังไม่เคยเจอหน้าเลย คนนี้ต่างหากครับ ที่เป็นแฟนของผมอะ แล้วแหวนวงเนี้ย ผมก็ซื้อให้เธอ ไม่ใช่คุณ คุณบอกเขาไปดิ ว่าเราสองคนเป็นแฟนกัน
ที่เขาพูดเนี่ยเป็นความจริงไหมครับ
ค่ะ
นี่คุณล้อเล่นปะเนี่ย
แล้วอย่างนี้เนี่ยใครเป็นขโมยกันแน่ครับ
ก็เธอคนนี้ไงครับ
อะไรนะ
ไม่ใช่แค่แหวนนี้นะครับคุณตำรวจ แต่เธอยังขโมยของของแฟนผมไปอีกด้วย
นี่ อย่ามาพูดมั่วนะของพวกเนี้ยฉันใช้เงินตัวเองซื้ออ่ะ
แน่ใจเหรอ
จริงๆก็ไม่ใช่เงินฉันคือ
ไม่ต้องพูดแล้วครับ ไปสอนอ
คุณตำรวจต้องฟังฉันค่ะมีคนซื้อให้ฉันค่ะปล่อยสิ
คุณบอกว่า ไม่อยากใส่ชุดนี้ใช่ไหม ตอนเนี้ย มีเสื้อผ้าให้เปลี่ยนเยอะเลย เราไปร้านอาหารด้วยกันได้แล้วใช่ไหม ถ้าคุณอยากไปอะนะ
ไปค่ะตอนนี้เนี่ยถ้าคุณพาฉันไปเที่ยวรอบโลกฉันก็จะไป
ไม่กล้าบอกรักกับเธอสักที แต่ในวันนี้ฉันต้องพูดไปแม้มันจะเป็นไง ขอเพียงให้เธอได้รู้ รักเธอทั้งหมดหัวใจ ฉันรักเธอ รักเธอทุกลมหายใจ